ออกแบบใบงานง่ายๆด้วย Canva เอ ไอ แค่ออกแบบหน้าเดียวก็สร้างได้ทั้งเล่ม เบื่อไหมกับการทำงานแบบเดิมๆที่ต้องลากวาง Copy ทีละหน้า ตอนนี้คุณสามารถใช้ Canva เอ ไอ เพื่อสร้างใบงานทั้งชุดได้ในเวลาไม่ถึง สิบ นาทีแล้วนะ แค่ออกแบบหน้าแรกหน้าเดียวให้ดี แล้วที่เหลือ เอ ไอ จะจัดการให้ทุกๆหน้าเลย ประหยัดเวลาจากที่เคยทำ สิบ หน้า สอง ชั่วโมง เหลือแค่ ห้า นาที สนุกกับการใช้งาน ไม่ต้องมีพื้นฐานออกแบบเด็กๆชอบ เพราะสวยน่ารักสดใส น่าเล่นมากกว่าเดิม เหมาะสำหรับคุณครูหรือผู้ปกครองที่อยากได้ อยากให้เด็กเสริมทักษะบวกเลขคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษคัดลายมือ หรือฝึกคำศัพท์ต่างๆ ทั้งหมดทำได้ด้วย Canva เอ ไอ ลืมการออกแบบใบงานแบบเก่าไปได้เลย มาเริ่มออกแบบแบบมือโปรในไม่กี่คลิกแล้วปล่อยให้ Canva เอ ไอ จัดการที่เหลือให้